เรามาพูดถึงฮูวันนี้ก่อนฮูวันนี้ก็คือเป็นฮูคุมทิศขวามือ เงินความมั่งคั่งความยั่งยืนคือสิ่งที่ทุกคนอยากได้ มันเป็นฮูที่ให้พลังงานเรื่องเงิน ความมั่งคั่ง ความยั่งยืนโดยตรง ฮูวันนี้มาเป็นฮูชุดคีสามายันซึ่งสมาชิกที่เขาเช่ากันมาตลอดตั้งแต่คีสามายันผืนแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยแน่นอนคุณได้เห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม
อย่างชัดเจนแล้ว ก็แน่นอนคนที่พกติดตัวเนี่ย อันเนี้ยไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่าติดสีบวกหรือลบ พกได้หมดเลยถ้าบ้านคุณมีหูครบแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาจากสยามครับก็ เทปนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับฮูคีสามายันฮูเทพ
อืม
อืม
ชุดคีสามายันผืนสุดท้าย
อืม
แต่หลายๆคนอาจจะงงเอ้ยมันจะผืนสุดท้ายยังไงจามยังไม่ครบสี่ทิศเลย
เออ
อืม
เพราะว่าทางเหนือเนี่ยคือทิศหลังบ้าน
ใช่
ค่ะ
เรามีแล้วผานกู้ตั้งโลก
ผ่านกู้ใช่
ค่ะ
ดาวเหนือที่ขี่บนเต่า
ใช่
อ่าฝั่งซ้ายมือ อ่าก็คือเรามีแล้วอ่าเป็นเจ้าแม่ทับทิม อ่า ส่วนกลางบ้านเราครบแล้วสองสองเทพ
อืม
แล้วก็หูวันนี้นี่จะเป็นหูคุมทางฝั่งฝามือ
ค่ะ
อืม
แต่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านไม่มีนะ
อืม
เพราะพลังงานทางคีสะมายันเนี่ย มันเกิดมาจากการรวมตัวของพลังงานทั้งสี่อย่าง แต่เอาไปหมุนให้เกิดเรื่องที่ห้าด้านหน้า อ่าด้านหน้าหน้าบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าหูตำแหน่งหน้าบ้านหรือหงแดงเนี่ยตามตำแหน่งดาวเนี่ยมันจะไม่มีเหตุผลก็คือ เราอยู่บนผืนแผ่นดินประเทศไทยซึ่ง ชัยภูมิหงแดงเป็นทะเล
อืม
นึกออกไหม
อืม
ก็คือทิศใต้เราเนี่ยหันหน้าหาทะเล
ค่ะ
อ่าก็คือมันก็เลยทำให้พลังงานจุดเนี่ยเราได้ใช้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
อืม มีพลังงานอยู่แล้ว
อ่ามีพลังงานอยู่แล้วและยิ่งใหญ่ด้วยเพราะทะเลเราใหญ่มาก
ใหญ่มาก
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามหลักของชัยภูมิกับดาวในวิชาของเหมาซานเนี่ย ทิศใต้เนี่ยเราพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือประเทศไทยเนี่ยชัยภูมิเนี่ย
อืม
อ่าน้ำทะเลมีขึ้นมีลง
ใช่
ตามตำแหน่งพลังงานดาวแล้ว ตีเข้าหาฝั่งก็คือตีเข้าหาจุดกึ่งกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
อืมอืม
อยู่ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็มีการเคลื่อนไหวของการกระตุ้นพลังงานปานชีวิตที่ใหญ่มากอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีหูคีสะมายันคุมทิศใต้
อืม
หรือทิศด้านหน้าหงแดง
ค่ะ
เพื่อใช้กับพลังงานเพราะเราได้พลังงานธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่แล้ว
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้หูคุมทิศใต้หรือ
อืม
ค่ะ
อืม
ด้านหน้า
อืม
เรามาพูดถึงหูวันนี้ก่อนหูวันนี้ก็คือเป็นหูคุมทิศขวามือเวลาเราหันหน้าออก ชุดคีสามายันเนี่ยอย่าไปนึกถึงเหนือใต้ออกตกนะ
ค่ะ
หันหน้าออกขวามือ
อืม
อ่าก็คือแทนด้วยตำแหน่งเสือขาว ตำแหน่งเสือขาวเนี่ยในระบบของคีสามายันเนี่ย มันกลับไม่ใช่ธาตุทองโดยตรง ในระบบของคีสามายันเนี่ยมันจะใช้ตะวันตกใต้
อืม
ก็คือธาตุดินของตะวันตกใต้มาในการหมุนเปลี่ยนพลังงานของยุคเก้า อ่าเพราะฉะนั้นหูอันเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนกับเป็นหูอ่าที่เป็นหูดินส่งเสริมให้เกิดพลังงานธาตุทอง อ่าในเชิงเทพเนี่ย เราก็เลยใช้เทพเอ้อหลางเส้นหรืออ่าเทพสามตาที่เรารู้จักกันหลายๆคนมาเป็นรูปลักษณ์ของหูเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่าย
เทพสามตา
ถามว่าทิศตะวันตกเนี่ย มันดียังไงมันดียังไงในการที่เราถ้าเกิดถ้าเราได้ใช้หูของระบบของคีสะมายันก่อน ตะวันตกเนี่ยแน่นอนหรือทิศทิศขวามือเวลาหันหน้าออกเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแทนด้วยทิศคือทิศตะวันตกถ้าแทนด้วยตำแหน่งคือตำแหน่งขวามือหันหน้าออก
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะงงนะที่จริงเราอยากจะไม่ไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นทิศตะวันตก
อืม
แต่บางคนเนี่ยเรียนคอร์สแรกจะจำได้แค่ทิศ
ใช่
ถ้าคนเรียนคอร์สสองจะจะจำกลุ่มดาวมังกรเขียวเสือขาวตาดำหงแดงเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เรียนเนี่ยก็จะเข้าใจเนี่ยอัตโนมัติอยู่แล้วส่วนคนที่เพิ่งรู้มาใหม่ล่าสุดหรือเพิ่งเป็นสมาชิกเนี่ย คือเป็นข้อดีที่คุณมีเพจแอดมินเพจเป็นพี่เลี้ยงในการแนะนำติด เพราะทุกวันนี้มันง่ายมันมีไลน์
ใช
คุณถ่ายรูปส่งไลน์มาก็ได้คุณวิดีโอคอลมาก็ได้เขาบอกตำแหน่งติดคุณได้อย่างชัดเจนทุกคน
่
คือมันตสยามเนี่ยเห็นทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมดแต่อย่าจี้เยอะคืออย่าอย่าอย่าถึงขั้นแบบจี้ทุกเม็ดจี้ทุกวินาทีจี้ทุกวันจี้ทุกเพจเนี่ย ไอ้ข้อเนี้ยอ่าถ้าถ้าเป็นมันตสยามนี่ค่อนข้างจะเบื่อนะก็อาจจะถึงขั้นแบบ เอ่อไม่รับคุณเป็นสมาชิกได้มันอยู่ที่ความพอใจเราเงินคุณไม่ใช่พระเจ้าสำหรับมันตสยาม ถ้าคุณคิดจะเอาวิชาของเหมาซาน เต๋าเหมาซานไปเป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตในการพัฒนาชีวิตคุณได้คุณให้คุณได้ใช้พลังงานตามพลังงานของมันอย่างถูกต้องเนี่ย คุณก็เปิดใจเป็นกลาง นะ ส่วนไอ้คนประเภทแบบ มาจะจี้กูมีเงินกูต้องการ อี เอ็ม เอส กูต้องการแก้ด่วนอะไรเงี้ยอ่าสำหรับรายการมาตสยามนะง่ายๆเลยคุณไปหาที่อื่น คือ ไม่จำเป็นต้องมานั่งง้อคนบางคนถึงขั้นโดนอาจารย์แขกคืนเงิน พอคืนเงินไปแล้วก็ยังไปไล่ซื้อจากเพจนู้นเพจนี้ซึ่งมันก็หารู้ไหมว่าอาจารย์แขกเป็นแอดมินในทุกเพจเลย
อืม
ก็เห็นแล้วก็เพจหลายๆเพจเนี่ยบางคนเข้าไปคุยเออทำไมพี่ไม่คุยกับผมทำไมพี่ไม่ชอบผมทำไมพี่ไม่ดูแลผมเขาก็บอกว่าเจออาจารย์สั่งห้ามเพราะอาจารย์เขาดูแอดมินเนี่ยขณะคุณคุยอยู่อาจารย์เขาก็ดูอยู่ ทุกคนเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าอาจารย์สั่งห้าม บุคคลคนไหนก็แล้วแต่ถ้าอาจารย์สั่งห้ามขายเนี่ยคือบุคคลนั้นถูกพิจารณาโดยอาจารย์แขกว่า ไม่รับเป็นสมาชิกรายการมันตระสยาม หรือคนอีกประเภทหนึ่ง คือมึงถามมากเกินจนที่มึงไปทำเพจรวนเนี่ย ก็จะถูกอาจารย์แขกสั่งห้ามแล้วมึงก็ซื้อเฉพาะอาจารย์แขก ในเพจที่อาจารย์แขกดูแลมึงคนเดียวแบบเพจเดียวแล้วก็ทำตามทุกขั้นตอน
อืม
อย่างคนล่าสุดเนี่ย เราซื้อวัตถุมงคลกลับหมด แล้วก็ให้แก้ไขบ้าน แล้วก็ทิ้งเวลาในการแก้ไขบ้านถึงค่อยเช่าวัตถุมงคลคนอื่น
อืม
มันก็ดิ้นรนนะไปเช่าวัตถุมงคลเพจนู้นเพจนี้เพจนี้เพจนั้น เราบอกเลยว่านับจากวันนี้ไป ถ้าเกิดคุณเช่าวัตถุมงคลแล้วคุณไม่เห็นผลตามที่คุณอยากได้ เราจะไม่รับคืนคุณทุกกรณี เพราะคุณไม่ได้เช่าวัตถุมงคลตามเราสั่ง
อืม
อืม
เพราะตอนนี้อาจารย์แขกสั่งคุณหยุดห้ามเช่าวัตถุมงคล แก้ไขบ้านก่อน
อืม
เห็นไหม เงินมึงไม่ใช่สิ่งที่ชี้วัดสำหรับอาจารย์แขกนะ
อืม
คือต้องการให้แก้ไขไปอย่างถูกต้องมากกว่า หยุดคนนี้เราสั่งหยุดแก้หยุดเช่าวัตถุมงคลแล้วทำการแก้ไขบ้าน เกิดอะไรขึ้น พอมันเริ่มแก้ไขบ้านย้ายบ้าน
อืม
อืม
มันกำลังบ่งบอกว่าพลังงานในตัวคุณเริ่มเสถียรแล้ว
อืมอืม
เสถียรถึงขั้นที่ว่าคุณมีพลังงานมากกว่าบ้าน
อืม
อืม
พอคุณมีพลังงานมากกว่าบ้าน คุณก็เลยมีกำลังในการที่คุณจะเปลี่ยนบ้านแล้ว
เปลี่ยนบ้านอืม
เห็นไหม ถ้าคุณทำไปตาม step เราเนี่ย มันจะได้
อืม
แต่ถ้าเกิดถ้าคุณไม่ทำไปตาม step เรา คุณอยากจะไปเล่นพนันชนะแพ้อยู่นั่นน่ะ ไอ้หาใช้ไม่เห็นผลเลย ยิ่งเล่นยิ่งแพ้ก็กูไม่ได้สั่งให้มึงไปเล่น กูสั่งให้มึงแก้ไขบ้าน
อืม อืม
อืม
นึกออกไหมแล้วก็ทำบ้านไปให้ถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ไม่ต้องซื้อฮูปิติดด้วย คือ
อืม
อืม
ทำบ้านตามนี้เท่านั้นเอง
อืม
ให้เห็นก่อน ให้เห็นผลก่อน แล้วค่อยเช่า
อืม
นี่คือข้อดีของมันตสยามกับสมาชิกทุกคน
อืม
เหมือนฮูวันนี้ก็เหมือนกัน ฮูวันนี้มันเป็นฮูชุดคีสามายัน ซึ่งสมาชิกที่เขาเช่ากันมาตลอด ตั้งแต่คีสามายันผืนแรก จนถึงปัจจุบันเนี่ยแน่นอนคุณต้องเห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม
อย่างชัดเจนแล้วกว่าฮูที่จะออกวันเนี้ย
อืม
ทุกคนที่ติดเนี่ยต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแล้ว
อืม
อ่า เพราะฉะนั้น เราก็กำลังจะบอกว่าคนที่เขาติดมาแล้วอ่ะเขาก็ต้องมาซื้อผืนนี้เป็นผืนสุดท้าย
ใช่ใช่
อ่า ส่วนคนที่เพิ่งดูเทปนี้เทปแรก ก็คุณก็ต้องเสียเวลาในการไปย้อนดูเทปหลัง หรือถ้าคุณไม่อยากจะเสียเวลาดู คุณติดต่อเพจเลยว่าผมแล้วก็บอกเข้าไปแบบนี้เลยนะ ผมเพิ่งดูฮูเทพสามตาเทปแรกครับ ของชุดคีสามายัน
อืม
แล้วสนใจที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเกี่ยวกับชุดคีสามายัน พี่แนะนำผมหน่อย
อืม
อ่าให้พูดกับเพจแบบนี้แล้วเพจเขาจะแนะนำคุณเองว่าเขาก็จะเริ่มจากการดูดวงคุณอาจอ่าพอดวงคุณมันฟ้องอะไรขึ้นมาปุ๊บก็อาจจะให้คุณถ่ายรูปไปให้ดู ว่าตำแหน่งนี้ในบ้านพี่มีอันนี้ไหมตำแหน่งนี้บ้านนี่บ้านพี่เป็นของอันนี้ไหมอ่าตำแหน่งกลางบ้านพี่เป็นแบบนี้ไหมหลังบ้านพี่เป็นแบบนี้ไหมคือถ้าถ่ายรูปตาก็ดูเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเริ่มให้คุณแก้ไขตามระบบไป ไม่ใช่ว่า อ่าพี่ครับ ผมรวยมีตังค์ซื้อทีเดียวติดเลย เขาไม่ขายหรอก เพราะหูมันมีวันเวลาในการติดของมันตามทิศทาง อ่าถ้าแนะนำคุณไปแล้วคุณเจอเรื่องร้าย เพจเขาก็จะรับมีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่ทำให้คุณเสียหายด้วย
อืม
อืม
อ่าและที่สำคัญคือวิชาเหมาซานเนี่ย ถ้าทุกคนที่เปิดหยางจากอาจารย์แขกคือเปิดพลังงานวิญญาณกับอาจารย์แขกเนี่ย สิ่งที่เขาดูแล้วแนะนำผิดมันจะกลับมาโดนเขาด้วยนะ
ใช่
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุที่เขาค่อนข้างจะระวังมาก อ่าเพราะฉะนั้นวันเนี้ยไอ้ฮูคีสะมายันที่คุมตำแหน่งเสือขาวเนี่ย มันเป็นฮูที่ให้พลังงานเรื่องเงิน ความมั่งคั่ง อ่าความยั่งยืนโดยตรง เงินความมั่งคั่งความยั่งยืนคือสิ่งที่ทุกคนอยากได้ อ่าแต่การที่มันจะมั่งคั่งและยั่งยืนได้มันจะเกิดจากการสะสมพลังทั้งหมดมาก่อน
ทั้งหมด
แล้วมันถึงจะกลายมาเป็นเรื่องนี้ที่เงินมั่งคั่งแบบยั่งยืน
อืม
นี่มันคือเหตุผลที่ฮูนี้ทำไมถึงออกเป็นฮูพื้นผืนสุดท้าย
สุดท้าย
เนื่องจากด้วยที่มันคุมพลังงานนี่แหละและทำให้มันเห็นผลเนี่ย อ่ามันจะต้องมีความคือทุก หรือพูดง่ายๆว่า ตำแหน่งเสือขาวถ้ามันจะมีพลังได้ พลังงานทุกจุดมันต้องมีพลังงานก่อน ตำแหน่งนี้ถึงเป็นตำแหน่งชี้วัดว่ามันจะทำให้เรามีจริงไหม
อืม
มันจะทำให้เรามีแล้วมียั่งยืนไหม มีถึงขั้นมั่งคั่งไหมอ่าและใช้เวลาในการมีนานแค่ไหนคีสะมายันมันมีเวลาอยู่ยี่สิบปีแบบเด่นชัด แน่นอนอย่างเด่นชัดๆเลยก็คือตั้งแต่ปีหกสองนับปีหกสองเลยนะอ่าไปจนถึงปีเจ็ดสิบ ในระหว่างนี้นี่โอ้โหพลิกหน้ามือหลังมือแล้วชีวิตมนุษย์ใช่ไหมถ้าเกิดคุณใช้ช่วงเวลาของยุคเก้าหรือคีสะมายัน
อืม
ในระบบของเหมาซานไม่ใช่ระบบของดาวเหินดาวเหินเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนปีหกสอง อ่าดาวเหินเปลี่ยนเข้ายุคเก้าเนี่ยปีหกเจ็ด อ่าเพราะฉะนั้นแต่ในระบบของเหมาซานที่ดูดวงดาวเนี่ยปีหกสองมันเข้าสู่พลังงานยุคเก้าแล้ว อ่าที่ที่มีผลแล้วเพราะเรื่องเป็นไปในโลกเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องของยุคเก้าแล้วมันไม่ใช่เรื่องของยุคแปด
ค่ะ
อ่านี่คือข้อแตกต่าง การที่ติดไปแล้วจะดียังไงติดไปแล้วก็อย่างที่บอกมันจะทำให้มั่งคั่งมีเงินแบบยั่งยืนอ่าส่วนคนที่จะมาพกติดตัว ก็แน่นอนคนที่พกติดตัวเนี่ย อันเนี้ยไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่าติดถีบวกหรือลบ พกได้หมดเลยถ้าบ้านคุณมีหูครบแล้ว จำไว้นะบ้านคุณต้องติดหูคีสะมายันครบทั้งหมดก่อน
อืม
รวมถึงหูนี้ด้วย แล้วคุณพกเลยถ้าคุณติดหูทั้งหมดครบแล้วแล้วคุณพกหูนี้ด้วยมันจะทำให้คุณได้พลังงานจากบ้านทั้งหลังมาสู่คุณ
อืม
มันจะทำให้ดวงคุณเนี่ยได้พลังงานของคีสะมายันเข้าหาตัวคุณโดยตรง โดยดึงพลังงานมาจากบ้านเป็นแกนหลัก
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นการที่คุณจะมีหูเนี่ยในการในการที่พกติดตัวได้ คุณจะต้องมีหูของคีสะมายันติดบ้านทั้งหมดขาดผืนหนึ่งผืนใดไม่ได้เลยถ้าขาดผืนหนึ่งผืนใดไม่ต้องไม่ต้องพกติดตัว
อืม
กลับไปหาชุดติดให้ได้ก่อน
อืม
แล้วค่อยกลับมาเช่าอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเห็นไหมเราไม่ใช่ว่ามานั่งให้เช่าอย่างเดียวเราเอาเรื่องจริงที่ใช้เห็นผลมากกว่า เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเรารับประกันการเห็นผล ถ้าเกิดคุณเอาไปใช้แล้วไม่เห็นผลความซวยจะตกเข้าหามาตรยานทันทีเอ้าไหนบอกใช้เห็นผลไง
อืม
สมาชิกรายการมันตสยามคนที่ใช้วัตถุมงคลมันตสยามเนี่ย ร้อยทั้งร้อยไม่มีใครบอกไม่เห็นผลนะ ส่วนวันนี้คุณเห็นผลแต่ไม่ยั่งยืนไปถึงเห็นผลทุกวันเนี่ยเยอะเนื่องมาจากว่า
อืม
เราบอกเสมอว่าถ้าคุณใช้พลังงานฮู ฮูมันก็มีพลังงานของมัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นนักเรียนเต๋าเหมาซานของมันตสยามเนี่ย คือไม่ใช่ว่ามานั่งเรียนนะนักเรียนที่นี่คือศึกษา
อืม
ศึกษาวิชาระบบเหมาซานของมันตสยามที่อาจารย์แขกบอกทั้งหมดเช่นอย่างซันนี่ตูเนี่ย บ้านไฟดับไฟมีปัญหาทางบ้านเลย และสนใจถึงรู้ว่าเนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงของพลังงานฮวงจุ้ยในบ้าน
อืม
ทำการแก้ไขให้หมด ส่วนไอ้คนที่เคยใช้วัตถุมงคลมันตสยามหรือโดยเฉพาะฮูเนี่ย เห็นผลมาแล้วแต่พอทิ้งช่วงระยะเวลามา หกเจ็ด เดือนหรือปีหนึ่งผ่านไป ทำไม ไม่ดีขึ้น
อืม
เท่าเดิม
คุณต้องมองแบบนี้ก่อนที่คุณจะใช้วัตถุมงคล
อืม
คุณไม่มีเงินเก็บเลยสมมตินะคุณไม่มีเงินเก็บเลยไม่ได้บาทเดียว
อืม
อืม
อ่านำซ้ำยืมคนอื่นด้วย
อืม
แต่พอคุณใช้ฮูมันตสยามแล้วคุณไม่ต้องยืมคนอื่นแต่คุณก็ยังไม่มีเงินเก็บไปได้บาทเดียว
อืม
มันบอกว่าอะไรคุณดีขึ้นมาแล้ว step หนึ่ง
ใช่
แต่พลังงานคุณได้เท่านี้แหละคือไม่ได้ดีไปกว่านี้แล้ว
อืม
อ่าแล้ววันหนึ่งคุณกลับไปยืมเขาอีกแล้ว
อืม
ไม่รอดแต่กลับไปยืมเขาอีกแล้วมันเกิดมาจากพลังงานในบ้านคุณเนี่ยเปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนไปในที่นี้คุณอาจจะไปซื้ออะไรที่ไม่ถูกกับดวงมาวางเพิ่มในบ้าน
อ่า
คุณอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในบ้านทำให้พลังงานบ้านเปลี่ยนไป
อืม
อืม
คุณอาจจะมีพลังงานในบ้านเปลี่ยนไปเช่นท่อน้ำแตกไฟดับพื้นร้าวพื้นแตก หรือข้าวของในบ้านมีการแตกหักเสียหายที่ตรงกับพลังงานดวงดวงคุณหรือคุณอาจจะย้ายหัวนอนย้ายโต๊ะย้ายเตียงย้ายสิ่งของต่างๆทำให้พลังงานในบ้านมันสับสนไปจากเดิมมันก็จะกลับไปหาแบบเดิม อ่าพอนี้เอาไหนอาจารย์บอกติดฮูไปแล้วมันจะได้ผลถ้าคุณทำอย่างที่บอกคุณเราไปถ่ายฮูมาดูใหม่ ฮูคุณมีปัญหาแน่นอน
อืม
อืม
นะถ้าอ้าวอาจารย์นั้นมันไม่ใช่ทำให้หนูไม่ไม่ต้องย้ายของพวกนี้เหรอ ถ้าบ้านคุณพลังงานเสถียรมันก็จะไปในแนวทางที่ถูกทั้งหมดนี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมมันตสยามถึงต้องออกฮูคีสะมายันขึ้นมา
อืม
เพื่อให้ตรงกับพลังงานยุคนี้แล้วคุณได้ใช้พลังงานยุคนี้ก่อน อ่าเหมือนเดิมฮูชุดเนี้ยอ่าเทพสามตาก็ราคา หนึ่งพัน บาท คนที่ติดอยู่แล้วก็ไปติดให้ครบส่วนคนที่จะซื้อไปพบคุณต้องไปติดให้ครบก่อนซื้อ
ค่ะ
อืม
อ่าหากคุณไม่เข้าใจหรืองงสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยแนะนำ เพจทุกเพจที่เขาเป็นพี่เลี้ยงถามเลยอ่าในเทปนี้ก็จบฮูชุดของคีสะมายันเบื้องต้น ฮูเทพเบื้องต้นเท่านี้เพราะจริงคีสะมายันเนี่ยมันมีฮูหลาย step มากแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นคุณจะต้องมีฮูนี้ก่อนเป็นบรรทัดฐานในการแก้ไขพลังงานหรือในการดึงพลังงานมาใช้ฮูชุดนี้มีไว้สำหรับในการที่ ยังไม่ยุคเก้าเต็มแต่ดึงพลังงานของยุคเก้า
อืม ยุคเก้ามาใช้ก่อน
ที่กำลังก่อเกิดให้คุณได้ก่อเกิดไปพร้อมกับยุคเก้า
อืม
คุณก็จะมีจังหวะและโอกาสที่ถูกต้องถูกช่องถูกจังหวะมากกว่าทุกคน